สวัสดีค่ะ 558724 นางสาวลัดดาพรสุกองนะคะ วันนี้จะมาพูดถึง Samsung Galaxy A02s นะคะ น้องเล็กตัวใหม่ของเรานะคะ ที่สเปคแรงนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ก็ให้หน้าจอมาขนาด 6.5 นิ้วนะคะทำให้เวลาลูกค้าดู YouTube ต่างๆ หรือว่าดูคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ดูได้ชัดแล้วก็คมมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยหน้าจอ HD Plus นะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังให้หน่วยประมวลผลมาค่อนข้างดีนะคะ ให้เป็น Snapdragon 450 นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ RAM 4 ROM 64 นะคะทำให้เวลาที่ลูกค้าเล่นเกม หรือว่าเวลาที่ลูกค้าถ่ายภาพนะคะ เก็บภาพได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวกล้องนะคะถึง 13 ล้านพิกเซลเลยนะคะทำให้ลูกค้าเวลาถ่ายรูปภาพต่างๆนะคะ ก็ถ่ายได้สวยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีเป็นเลนส์ macro ด้วยทำให้เวลาที่ลูกค้าอยากถ่ายภาพ close up ใกล้ๆในระยะ 3-5 เมตรนะคะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังให้กล้องเซลฟี่มาค่อนข้างดีนะคะ กล้องอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็ถ้าหากลูกค้าเป็นสายเกมชอบเล่นเกมนะคะ ตัวนี้ก็ให้แบตเตอรี่มาค่อนข้างอึดเลยนะคะ แบตเตอรี่ 5,000 แอมป์แล้วยังรองรับ fast charge 15 วัตต์นะคะ แค่ลูกค้าชาร์จ 30 นาทีก็สามารถใช้งานได้ทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ถ้าหากลูกค้าสนใจนะคะ มีโปรโมชั่นหน้าร้านนะคะ เป็นลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ก็ได้นะคะ จ่ายราคาเครื่องวันนี้อยู่ที่ 3,000 กว่าบาทเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะถ้าเป็นราคาเครื่องเปล่าอะก็เริ่มต้นที่ 3,990 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าหากลูกค้าซื้อวันนี้ก็ทาง Samsung เรายังแถมตัว YouTube Premium ให้เลยนะคะ มูลค่า 318 บาทนะคะฟรีให้ 2 เดือนนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของศูนย์ของทาง Samsung นะคะ ก็คือลูกค้าสามารถจองคิวระหว่างการซ่อมได้นะคะ หรือว่าถ้าหากลูกค้าอยากเหมือนกับตัวเครื่องอะค่ะต้องไปซ่อมอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีตัวเครื่องให้ใช้ระหว่างการซ่อมได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวของแถมของทาง Samsung ก็จะมีในเรื่องของ Samsung Galaxy Gift นะคะ ซึ่งลูกค้าได้รับส่วนลดจากร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ มูลค่าถึง 1,000 บาทต่อปีเลยนะคะ ยังไงถ้าหากลูกค้าสนใจก็แวะเข้ามาที่ช็อปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ